ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้น่าจะเห็นที่หน้าปกคลิปไปแล้วกับหัวฟูๆนี้นะคะ ซึ่งดิฟเคยทำคลิปแบบนี้ไปแล้วแหละนะ แต่ว่ามันคลิปวิดีโอมันหายไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นดิฟก็เลยตัดสินใจกลับมาทำใหม่นะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะเขามีเครื่องม้วนลอนที่แบบ เป็นโลขนาดเล็ก เล็กแบบเล็กเท่าตะเกียบแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าดิฟยังไม่ได้ซื้อเนาะ ซึ่งดิฟรู้สึกว่ามันยังไม่จำเป็นแล้วเราก็ใช้วิธีนี้มาตลอดอยู่แล้ว อย่างเครื่องรีดผมเรามีที่บ้านอยู่แล้วนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นมากขนาดนั้นที่จะต้องซื้อเครื่องม้วนลอนเพื่อที่จะมาทำผมทรงนี้โดยเฉพาะอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยยังใช้วิธีนี้อยู่นะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ดิฟจะต้องใช้กันเลยดีกว่าค่ะ ก็วาร์ปกลับมาเจอกันในแบบหน้าสดนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ ก็จะมี เครื่องรีดผมนะคะ เป็นเครื่องรีดผมแบบไหนก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆมีเลยค่ะ อย่างที่สองก็เป็นตะเกียบค่ะ ตะเกียบจะใช้เป็นแบบไม้หรือว่าเป็นแบบพลาสติกก็ได้นะคะ และอย่างที่สามก็คือหวีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแบ่งผมแล้วก็เริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเราก็ หวีผมไปตามแสกที่เราต้องการเลยนะคะทุกคน อย่างผมตอนนี้ดีก็คือ ผมที่เพิ่งสระไปเมื่อวานนะคะ แต่ว่าโคนผมก็คือเริ่มมันแล้วนะ ว่าเป็นคนแบบผมมันง่ายมากเลย ดิบก็จะแบ่งเป็นแสกกลางปกติเลยนะคะ ระหว่างที่เรากำลังแบ่งผมนี้ก็เสียบเครื่องรีดผมเปิดความร้อนไว้รอได้เลยนะคะ เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมียางมัดผมหรือว่ากิ๊บหนีบผมด้วยก็ได้นะคะ เอาไว้ใช้เวลาเราแบ่งผมเนาะ เพราะว่าไม่งั้นก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ ถ้าแบบมาจับผมทีละช่อทีละช่อแบบในการทำอะนะ ไม่ได้แบ่งบางนะ แบ่งหนาอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเรายิ่งแบ่งบางนะคะ ผมก็จะยิ่งหยิกมากขึ้นนะ ใครต้องการที่แบบให้มันหยิกเยอะๆมากๆนะคะ ก็ แบ่งผมให้ลงมาที่ท้ายทอยอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จับผมมาหนึ่งช่อนะคะ แล้วก็นำตะเกียบตั้งขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ใส่เข้าไปใต้ผมนะคะ แล้วก็ หมุนผมเข้าไปค่ะ ให้ถึงปลายผมนะคะ ที่ปลายผมเราจะ ใช้นิ้วชี้กดไว้ค่ะ คู่กับนิ้วโป้งแบบนี้นะคะ เพื่อให้ปลายผมไม่ดีดออกค่ะ แล้ว ดิปก็จะหักขึ้นแบบนี้นะคะ ไม่ให้มันขวางหน้าเราเนาะ แล้วก็นำเครื่องรีดผมค่ะ มาหนีบลงไปนะคะ ในบริเวณที่ผมเราพันไว้ ระหว่างที่หนีบไปด้วยนะคะ ดิปก็จะบิดข้อมือไปด้วยนะคะ กลับไปกลับมานะ ให้ความร้อนนะคะ โดนให้ทั่วเส้นผมที่เราม้วนไว้ในตะเกียบนั่นเองค่ะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยตรงเนี้ยก็คือปลายผมอะดิบบิดไม่สุดนะคะ เพราะว่าดิบกลัวโดนเล็บนะ เพราะคือเล็บอะยาวนะคะ พอจับไปมันก็อาจจะแบบโดนปลายนิ้วมือได้นะคะ ปลายผมก็เลยจะไม่ค่อยหยิกเท่าไหร่เนาะ แต่ว่ามันก็จะมีบางช่อที่หยิกแหละนะ บางช่อก็จะไม่หยิกบ้าง แต่ว่าก็สามารถทำซ้ำได้นะคะ ผมช่อด้านหลังอย่างนี้นะคะ ก็ดึงมาทำด้านหน้าเหมือนกันนะคะ ก็แบ่งผม แล้วก็ ดึงมาไว้แบบนี้ แล้วก็ตะแคงเอานะคะ แล้วก็ บิดเหมือนกัน ดึงมาให้อยู่ในจุดที่เราถนัดที่สุดนะคะ ที่เราพอจะสัมผัสแล้วก็จับความรู้สึกได้ว่าโอเค ความร้อนอยู่ตรงนี้นะ ผมอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าบางจุดเราไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ เราต้องใช้แบบความรู้สึกแล้วก็สัมผัสเอานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดิฟขอตัวไปทำให้เสร็จก่อนนะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
Hundred cold blooded, no budget, from nothing to something. I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan. I ain't gonna
มาถึงข้างขวานะคะ บางคนอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่เนาะ เราก็ดึงผมออกมาแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ เป็นช่อนะ แล้วก็เอาตะเกียบมาไว้ด้านหน้าของเรานะคะ แล้วก็ หักลงนิดนึง แล้วก็หมุนช่วยนะคะ แบบนี้ อ่า มันก็จะเข้ามาในตะเกียบแบบนี้แล้ว
Fight to live, I fight to strive. One day I'll have.
หลังจากเสร็จแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการสางค่ะ โดยที่สางดิบจะใช้มือนะคะ หรือถ้าใครมีหวีหางก็ใช้เป็นหวีหางก็ได้นะคะ หวีที่แบบหางมากๆเลยอะนะ ถ้าใช้เป็นหวีที่ถี่นะคะ มันจะเป็นแบบ หย่อยๆเยอะๆอะทุกคนนึกออกปะมันจะเป็นแบบฝอยๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครต้องการให้มันเป็นแบบนั้นก็ได้นะ ก็คือใช้หวีเล็กๆหวีได้เลยนะคะ ข้างที่สางกับข้างที่ไม่สางก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือแบบดิบทำเข้าไม่ถึงเนาะ มันก็ยังปลายมันก็ยังจะแบบ ชี้อยู่ จากที่เพื่อนๆเห็นตอนแรกนะคะ ก็คือตอนที่ไม่ได้สางกับตอนสางเนาะ พอสางไปแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ในส่วนที่ดิฟทำไม่ถึงปลายอะ ปลายผมมันก็จะตรงๆแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ดิฟรู้สึกว่าเออมันก็เป็นธรรมชาติดี ไม่ได้แบบรู้สึกว่าจะต้องแบบทำมันซ้ำหรืออะไรเงี้ยนะ แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่า เออมันมันดีดอะก็จับมาม้วนซ้ำได้นะคะ แล้วก็หนีบเพิ่มได้เนาะ มันก็จะเป็นปลายงอๆแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่กำลังสนใจอยากทำผมทรงแบบนี้นะ ก็ทำไปเรียนก็ได้นะเพื่อนๆ หรือว่าทำไปงานกีฬาสีงานแบบงานโรงเรียนงานปาร์ตี้ต่างๆสำหรับวัยทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะเปลี่ยนลุคแต่งตัวอยู่บ้านในช่วงนี้เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนกัน ก็สามารถลองฝึกทำเล่นได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมเนาะ อย่างตะเกียบเพื่อนๆก็น่าจะมีติดบ้านอยู่แล้วนะคะ หวีก็น่าจะมีอยู่แล้ว แล้วก็เครื่องรีดผมและหลายคนก็น่าจะมีเครื่องรีดผมติดบ้านอยู่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปเกี่ยวกับทำผมดิฟจะมาแชร์อะไรอีก อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์หากชอบวิดีโอนี้นะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ มีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะ เดี๋ยวดิฟจะมาตอบให้ค่ะ